แต่เดิมก่อนที่คนจะเข้ามาอาศัยอยู่บ้านบกพอกแห่งนี้ สภาพโดยทั่วไปเป็นป่าทึบ และมีฝูงสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมาก ในเขตบริเวณป่าแห่งนี้จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์พืชนานาชนิด ประมาณปีพุทธศักราช 2470 ได้มีผู้บุกเบิกคนแรกคือ นายผิวชัยนคร เป็นหมอยาสมุนไพรแพทย์แผนโบราณ เดินทางมาจากบ้านกระทุ้ม และได้สร้างที่พักพอได้อาศัย บริเวณที่พักอาศัยมีต้นไม้ขนาดใหญ่คือ ต้นบกและต้นพอก จึงได้ตั้งชื่อบริเวณนั้นว่า บกพอก และต่อมาได้บุกเบิกที่ทำนาปลูกข้าว ปีพุทธศักราช 2487 มีเพื่อนบ้านอพยพครอบครัวตามมาอีก2ครอบครัวคือ นายทะบัวเขียว และนายลีพรหมทัต รวมเป็น3ครอบครัว ได้แบ่งที่ดินทำกินกันคนละทิศคนละทาง คนที่มาอยู่อาศัยก็ได้ขยายครอบครัว มีลูกมีหลานและมีเพื่อนบ้านอพยพมาอยู่อีกหลายครอบครัวในปัจจุบัน สภาพทั่วไป หมู่บ้านตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอ อยู่ห่างจากอำเภอประมาณ 4 กิโลเมตร มีเนื้อที่รวม 1,353 ไร่ จำนวนครัวเรือน 140 ครัวเรือน จำนวนประชากร 692 คน ชาย 342 คน หญิง 350 คน แบ่งการบริหารบ้านออกเป็นคุ้มๆจำนวน 4 คุ้ม ขึ้นตรงต่อคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยยึดหลักบวรในการบริหารหมู่บ้านคือ บ้าน วัด โรงเรียน เป็นหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพในด้านการเกษตร อาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองเลี้ยงสัตว์และรับจ้าง มีรายได้เฉลี่ย 27,562 บาทต่อคนต่อปี วิถีชีวิตแบบชาวชนบท มีระบบเครือญาติพึ่งพาเอื้ออารีซึ่งกันและกัน โดยยึดขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีวัดบ้านหนองสิมใหญ่ เป็นศูนย์รวมจิตใจประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จากการพัฒนาของคนในชุมชนบ้านบกพอก จนมาถึงปัจจุบัน มีกลุ่มต่างๆที่สำคัญในหมู่บ้านดังนี้ กลุ่มธนาคารข้าว สมาชิก 113 คน ทุนข้าว 12,443 กิโลกรัม กองทุนกขคจ สมาชิก 157 คน เงินทุน 280,000 บาท กองทุนหมู่บ้าน สมาชิก 131 คน บัญชี 1 ทุน 1,254,434 บาท บัญชี 2 ทุน 314,848 บาท บัญชี 3 ทุน 1 ล้านบาท กลุ่มปุ๋ยพันธุ์ข้าว สมาชิก 30 คน เงินทุน 63,287 บาท กลุ่มโรงสีข้าวชุมชน สมาชิก 132 คน เงินทุน 91,457 บาท กลุ่มปุ๋ยชีวภาพ สมาชิก 101 คน เงินทุน 98,000 บาท กลุ่มช้างข้าวอยู่ดีมีสุข สมาชิก 157 คน เงินทุน 150,000 บาท กลุ่มรถนวดข้าว สมาชิก 145 คน เงินทุน 250,000 บาท กลุ่มเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง สมาชิก 30 คน เงินทุน 50,000 บาท การดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี 2555 การดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้พัฒนามานานแล้วตามวิถีชาวชนบท ในปีพุทธศักราช 2538 บ้านบกพอกได้รับงบประมาณในการก่อสร้างฉางข้าวประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ งบประมาณ 180,000 บาท เริ่มแรกมีการระดมข้าวเปลือกจำนวน 1,480 กิโลกรัม และมีการบริจาคเพิ่มในปี 2546 จำนวน 1,820 กิโลกรัม รวมเป็นทุนทั้งหมด 3,580 กิโลกรัม ในการดำเนินการรับบริจาคข้าวเปลือกเพื่อเป็นทุนให้ชาวบ้านได้กู้ยืมข้าว 100 กิโลกรัม คิดดอกเบี้ยร้อยละ 20 กิโลกรัมต่อปี ปัจจุบันมีข้าวรวมทั้งหมด 12,200 กิโลกรัม หรือประมาณ 13 ตัน จากนั้นจึงขยายและส่งเสริมคนในหมู่บ้านดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักการดำเนินงาน 6x2 ร่วมกันจนประสบผลสำเร็จ โดยมีกิจกรรมด้านการแก้ไขปัญหามิติด้านเศรษฐกิจ และมิติด้านสังคมที่สำคัญคือ การพัฒนากิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหามิติด้านเศรษฐกิจ โดยชุมชนได้จัดเวทีประชาคมร่วมกัน ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ และการพัฒนาเครือข่ายกับชุมชนอื่น ในด้านการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหามิติด้านสังคม โดยชุมชนมีการร่วมกันจัดเวทีประชาคม เอื้ออารีกัน มีการส่งเสริมจิตใจทุกวันพระ การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญ และจัดสวัสดิการให้แก่คนด้อยโอกาสในชุมชน เช่น เด็กผู้สูงอายุคนยากจนเป็นต้น จากกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนา แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จึงทำให้ผลงานสำเร็จเป็นรูปธรรม จนสามารถนำดอกผลของกิจกรรมดังกล่าว มาขยายผลเป็นโครงการพัฒนาหมู่บ้าน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนี่คือทุนทางสังคมอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นขวัญและกำลังใจคนในชุมชน ร่วมแรงร่วมใจดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้
จัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรลงพัดสะบัดไกล